สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Alochar Channel ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะพอจะมาบอกวิธีนะคะดูประวัติการถูกใจใน Facebook ค่ะเวลาที่เพื่อนๆหลายๆคนนะคะเคยไปกดถูกใจเอาไว้นะคะแต่ว่าเฮ้ยนึกถึงโพสต์นั้นแล้วไม่รู้จะไปหายังไงนะคะเดี๋ยวในวันนี้เนี่ยพลอยมาบอกกันนะคะว่าวิธีดูประวัติการที่เราถูกใจโพสต์ไปเนี่ยเราจะดูได้ยังไงนะคะที่สำคัญใครแบบอยากไปดูความคิดเห็นนู่นนี่นั่นนะคะก็สามารถไปเลื่อนดูได้เช่นเดียวกันค่ะแต่ว่าก่อนอื่นนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะแล้วก็ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งก็อย่าลืมกดทุกอย่างเลยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยด้วยค่ะสำหรับวันนี้นะคะใครที่อยากรู้วิธีการดูประวัติกันแล้วนะคะไปดูกันได้เลยค่ะไปดูกันได้เลยเข้าสู่หน้าหลักของเราแบบนี้เลยนะคะหลังจากที่เราเนี่ยอยู่หน้า Facebook ของเราแล้วนะคะให้เพื่อนๆเนี่ยกดที่คำว่าจุด3จุดนะคะตรงนี้ได้เลยนะหลังจากนั้นนะคะไปที่คำว่าบันทึกกิจกรรมค่ะ พอเรากดไปที่ตัวบันทึกกิจกรรมแล้วนะคะทุกคนนะให้เราเนี่ยเลื่อนตัวแถบสีฟ้าๆตรงนี้ได้เลยค่ะก็เลื่อนไปนะคะเลื่อนไปให้สุดเลยจะมีนะคะที่เขาเขียนว่าการกดถูกใจนะคะและการแสดงความรู้สึกค่ะกดเข้าไปได้เลยนะ หลังจากนั้นนะคะในหน้านี้เนี่ยก็จะมีประวัตินะคะสิ่งที่เราเนี่ยเคยกดถูกใจเอาไว้ทั้งหมดค่ะทุกคนโดยสรุปให้เราเนี่ยมาเป็นวันๆเลยนะอย่างของพลอยเนี่ยวันที่ 29 เมษายนนะคะก็จะมีประวัติอยู่ 28 นะคะแบบนี้เนาะเราก็สามารถเลื่อนดูได้นะโดยเราเนี่ยสามารถกดเข้าไปดูในโพสต์ตัวนั้นได้เลยค่ะอย่างอันนี้นะคะพลอยกดถูกใจนะคะเป็นวิธีสมัครบัตรเครดิตของช่องพลอยเอาไว้นะคะเนี่ยก็จะมีนะคะถูกใจส่วนถ้ามีความคิดเห็นนะคะเราก็สามารถกดดูความคิดเห็นได้ด้วยนะหรือว่าถ้าใครอยากพิมพ์ความคิดเห็นหรือคอมเมนต์ก็สามารถพิมพ์ได้เลยค่ะบอกเลยนะคะว่าวิธีการดูประวัตินะคะการกดถูกใจใน Facebook เนี่ยง่ายมากๆเลยนะคะเพื่อนๆเองก็สามารถทำได้ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะก็เอาวิธีดีๆมาฝากกันเอาไว้เท่านี้ค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ของพลอยก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามกันไว้ด้วยส่วนถ้าใครอยากให้พลอยทำคลิปอะไรเพิ่มเติมอีกคอมเมนต์บอกไว้ที่ด้านล่างได้เลยค่ะที่สำคัญตอนนี้นะคะเรามีเพจ Facebook กันแล้วนะคะชื่อว่า Alochar Channel นะคะสามารถนะคะไปกดติดตามกันได้หรือว่าถ้าใครมีคำถามอะไรก็สามารถส่งไปได้นะคะที่เพจ Facebook ได้เลยนะคะทุกคนนะก็สำหรับวันนี้นะคะพลอยก็ไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบาย